เจอเต็มๆขนลุกกันทั้งบ้านค่ะแม่เบี้ยตัวจริงเลื้อยมาหาถึงที่สำหรับนางเอกสาวสวยอย่างนาวทิสานาฏที่นอกจากจะต้องเผชิญกับงูในละครแล้วกับละครเรื่องแม่เบี้ยชีวิตจริงเธอทำเอาขนลุกค่ะเมื่อโดนแขกไม่รับเชิญบุกเข้าบ้านแต่โชคดีที่แฟนหนุ่มอย่างนิววงศกรเนี่ยอยู่แล้วก็จัดการให้โดยสาวนาวเองได้โพสต์คลิปนะคะขณะที่แขกไม่ได้รับเชิญงูตัวยาวมากค่ะกำลังเลื้อยเข้าบ้านพร้อมกับข้อความที่บอกเอาไว้ว่าบอกแล้วใช่ไหมเรื่องจิ้งจกว่าอย่าแกล้งหนูขอบคุณนะคะคุณที่จัดการให้เอ๊ะหรือพี่นิวทำอะไรผิดมานิวเจ้าชู้หรือเปล่านิวไม่น่ารักหรือเปล่าแม่งานนี้เรียกได้ว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดจริงๆล่ะค่ะแต่ยังไงคุณเขาก็จัดการให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ